สวัสดีครับ ผมรายการ ส่องผี และนั่นครับผี อุ้ย ผีมาแล้วฮะ ตอนนี้ไปไหนไม่รอดแล้วฮะว้า ดูเหมือนว่าคุณผู้ชมดูเหมือนว่า เราดูคลิปคนล่าท้าผีดูเหมือนผีที่นี่เฮี้ยนมากเลย เอ้ยหลบกันดิ โอ้ ไม่เห็นมีผีเลย นั่นไงผี ไปดูกันดีกว่าฮะผีที่นี่เฮี้ยนขนาดไหน วาย ผีหันหน้ามา ข้ามเลยไอ้ ผีเฮี้ยนจริง หนีหนี หนีกันเร็ว หนีกันเร็ว ผมได้ทำการแอบผีแล้วครับ เฮ้ยอะไรออกไปออกไป ไปอยู่คนเดียวเว้ย นี่เป็นไงเฮ้ยโอ้ย สงสัยผมต้องออกฮะ ออกไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปปิดประตูเอาปิด เอ้ยมาดิอยาก อยากหนึ่งหนึ่งเหรอ นี่มันใช่เวลาทะเลาะกันไหมเนี่ย ตอนนี้ฮะ เราไปหาทางออกดีกว่า นั่นมันกล่อง มีอะไรให้ปล้นไหมเนี่ย ผีที่เนี่ยคงเฮี้ยนมากอะนะ เฮ้ยไม่มีอะไรให้ขโมยเลย เราต้องหาทางออกออกไปจากที่นี่ ผีผีหลอกวิญญาณหลอนผี ทุกคนฮะนั่นคือผี พวกเราโจมตีผีเร็ว อย่าปิดคนเดียวสิ ปิดประตูเลย ปิดตีผีเลยตีผีพลังแห่งการตีผี มันเริ่มขึ้นแล้วการตีผีเฮ้ยคนตายไปเป็นล้านล้านคนเลย ดูสิ มันดักพวกเราด้วย นั่นมันอะไร มันดักพวกเราด้วย ไปเพื่อนไป ออกมาดิ ไปไป ว้า ผมโดนผีตามฮะผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน ผีไปยังอะ ผม ตอนนี้สถานการณ์ ตึงเครียดมากฮะ เฮ้ยผีทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เราต้องช่วยผู้คนฮะ ป้าป้าป้า เฮ้ยเรามาด่านใหม่ได้แล้วฮะ ด่านที่สองค้นหาสวิตช์และหาทางออกหมายเหตุมี monster สองตัว ไอ้ ไอ้ไอ้ยายเจ๊ ไอ้ยาย มาเร็ว เข้าไปเข้าไป ไอ้พวกนี้ ว้าย ค่ะ ผีไปแล้วฮะ ว้ายผี ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีแล้วฮะ ตอนนี้ เพื่อน เอ้ย ไอ้พวกนี้เออ เออเออจะฆ่าตายหมด เออตายตายคนหนึ่ง ไอ้เจ๊คนฮะ คน ไร้ ไร้ความเมตตา ไอ้ไร้ความเมตตา เราต้องฆ่าคนตายฮะ เพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรี ไอ้เจ๊ออกไป ไอ้เจ๊ฆ่าคน ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ฆ่าคน เจ๊ไร้มารยาท ไอ้เจ๊ออกไป ทุกคน ไอ้เจ๊ออกไป ออกไป ดูเหมือนว่าเจ๊ไปแล้วฮะ อุ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบแล้วฮะ เราตามหาทางออกกันเถอะฮะ ผีตามเรามาละ ตอนนี้ผีดักอยู่หน้าประตูฮะ เราจำเป็นต้องตีผีฮะอือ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  แล้วนี้ ตอนนี้ เราหนีผีมาตรงนี้ได้แล้วฮะ เพื่อน ที่นี่ไม่มีผีแล้วเพื่อน เอ็งเอ็งดูข้างหลังดิ เฮ้ยเปิดประตูให้หน่อยดิ เปิดประตูให้หน่อย เฮ้ยผีไปแล้วเพื่อนไปออกไปออกไป อุ้ยวายวายวาย เอาไอ้ ไอ้เจ๊อีกละ เกลียดเจ๊ เอาเจ๊หาย ออกไปดิ ออกไป รับกรรมเลยไปรับกรรมเลย เราไปดีกว่าฮะ ที่โอ้โห ที่นี่ก็ไม่ต่างกันเลยนะ เอ๋ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจำเป็นต้องฆ่าเพื่อนเพื่ออะ เพื่อประทังชีวาตัวเอง ว่ะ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  ไปแมปอื่นกันเถอะฮะ ผี ผีลอกวิญญาณลอก มาแล้วฮะ นี่มันที่ไหนกัน โรงพยาบาลนี่ เฮ้ยต้องทำเป็นหนังหน่อยนะคุณผู้ชม นี่มันที่ไหนอะคุณผู้ชม ว้าย ผีผีช่วยด้วยครับผี มีผีอยู่ในนั้นครับ ไปไปดูสิครับพี่ ที่นี่มีผีใช่ไหมครับพี่ ดีจังเลยที่ผมมาหาพี่ได้ ไม่งั้นผมตายไปแล้วแน่ รอยเลือดเต็มไปหมดเลยฮะซอสมะเขือเทศปะคะอุ้ย หัวหมุน ตามไอ้แดงไปฮะ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ที่ดูของแค่วัดเดียวเลย เฮ้ย เข้าไปสิพี่แดง มีอะไรไหมฮะ เฮ้ย อะไรอะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะฮะ ว้ายผีกระสือผีกระสือผีกระสือมา ผีกระสือมา มีของอะไรให้กินไหม ของฟรี ผีกระสือ พี่หนีผีกระสือมาเหรอฮะ ข้างนอกมีผีกระสือเปล่าวะฮะ พี่ พี่ชอบขโมยของใช่ไหมเนี่ย ค้นทุกตู้เลย ข้างนอกมีกระสือฮะทำไงดีฮะพี่ โอ้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ วาย ผีกระสือฮะ ผมไปไหนไม่ได้แล้วฮะ ผมต้องติดอยู่ตรงนี้ละฮะ เฮ้ยความหวัง กระสือไปละ เฮ้ยกระสือมันมาตรงนี้ แล้วเราก็อ้อมเลยฮะ เราหนีรอดแล้วฮะ เพื่อนระวังกระสือด้วยนะ กระสือไปแล้วเพื่อน ฮ่าเราเป็นแก๊งละ แบดบอยทรงยังแบดเซตยังบอย <coughs> เราทำอะไรกันอะ เฮ้ยเสื้อแดง <coughs> เสื้อโอ้วายวายวาย ผีมาหนีกันเร็วทุกคน มาเร็วเสื้อแดงนายยังไม่ตายเลยเนี่ย นายเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม เฮ้ยนายติดเหรอ นายไปดูสิ เฮ้ย นายสุดยอดมากเลยอะหาคันโยกมาได้อะนายเป็นนักขโมยชั้นเก่งจริงๆนี่ ว้าย ทางสะดวกไหมพี่ มันจะดีเหรอถ้าเราตามรอยเท้าไปอะ ว้ายมันอยู่ตรงนั้นนะพี่ น่ากลัวจังเลยอะ ขโมยเลยพี่ แล้วแล้วเราจะผ่าตรงนั้นไปได้ไงอะ เฮ้ย รอยเลือดพี่ ไปนั้นมา เฮ้ย อย่าค้างสิ พี่ ถ้าผมตายอะ game over เลยนะ ว้าฮะ โอ้ไม่ใช่ผีตัวไหนนี่ ว้าย มันมาแล้ว มันมาแล้วว้า